กรณีต่างๆเหล่านี้ไม่ควรผ่าตัดเก็บเต้านมนะครับ มีหลายสถานการณ์นะครับที่การเก็บเต้านมอาจจะไม่เหมาะสมโดยเฉพาะยิ่งสำหรับเรื่องของความปลอดภัยในด้านของการควบคุมโรคแล้วก็เรื่องของการรอดชีวิตของผู้ป่วยมะเร็งเต้านมนะครับ กรณีที่หนึ่งก็คือเป็นมะเร็งหลายก้อนในคนละตำแหน่งของเต้านมข้างเดียวกันนะครับภาษาอังกฤษเราเรียกว่า multicentric ถ้ามะเร็งที่กระจายอยู่ในแต่ละส่วนของเต้านมเนี่ยไม่ใช่อยู่บริเวณใกล้เคียงกันเนี่ยการเก็บเต้านมไว้จะทำให้เหลือก้อนมะเร็งไว้นะครับ แล้วก็สุดท้ายก็จะมีการกำเริบแล้วก็จะต้องมาตัดเต้านมในท้ายที่สุด กรณีที่สอง ก้อนมะเร็งมีขนาดใหญ่มากเมื่อเทียบกับขนาดของเต้านมนะครับ บางคนก้อนมะเร็งใหญ่มากๆเลยเต้านมเล็กนิดเดียวนะครับ ผ่าตัดออกไปก็จะไม่สวยนะครับ เสียรูปนะครับ แล้วก็ตัดเต้านมแล้วก็ไปเสริมเต้านมจะเป็นทางเลือกที่ดีกว่า กรณีที่สามก็คือไม่สามารถฉายรังสีหลังผ่าตัดได้นะครับ ผู้ป่วยที่เก็บเต้านมจะต้องมีการฉายรังสีเสริมเสมอๆนะครับ แต่ถ้าหากผู้ป่วยเคยฉายรังสีที่เต้านมข้างนั้นมาแล้ว อยู่ระหว่างการตั้งครรภ์และก็ไม่สามารถที่จะเลื่อนการฉายรังสีออกไปได้ มีโรคทางผิวหนังบางชนิดที่รุนแรงนะครับ ที่ไม่สามารถที่จะฉายรังสีได้ กรณีเช่นนี้ไม่ควรที่จะเก็บเต้านมนะครับ ควรจะตัดเต้านมออกไปเลย เพื่อที่จะหลีกเลี่ยงการฉายรังสีตาม กรณีที่สี่ก็คือมีพยาธิสภาพของมะเร็งแบบกระจายทั่วเต้านม เช่น เป็น ductal carcinoma in situ กระจายทั่วบริเวณเต้านม ซึ่งสามารถวินิจฉัยได้ด้วยการตรวจแมมโมแกรมนะครับ กรณีที่ห้า ผู้ป่วยไม่สามารถที่จะมาตรวจติดตาม แล้วก็ไม่สามารถที่จะมาฉายรังสีได้อย่างสม่ำเสมอ เพราะว่าฉายรังสีเนี่ยใช้ระยะเวลาอยู่ประมาณ ห้าถึงสามสิบ ครั้งนะครับ ก็แล้วแต่สถาบันว่าจะเลือกใช้ตารางการฉายรังสีแบบไหน ดังนั้นในผู้ป่วยบางคนที่ไม่สามารถที่จะมีความพร้อมทางด้านเวลาในเรื่องของการเดินทางนะครับทำให้ไม่สามารถที่จะมาฉายรังสีได้หมอก็แนะนำว่าไม่ควรจะเก็บเต้านมนะครับ กรณีที่หก มะเร็งกลับมาเป็นซ้ำในเต้านมข้างเดียวกัน ในข้างที่เคยเก็บเต้านมไว้แล้วก็เคยฉายรังสีมาแล้ว โดยทั่วไปกรณีแบบนี้เนี่ยแนะนำให้ตัดเต้านมทิ้งทั้งข้างนะครับ แต่ก็ยังมีทางเลือกอยู่ในบางคนที่ก้อนมันเล็กมากๆ อาจจะสามารถที่จะเก็บเต้านมได้ในครั้งที่สอง กรณีที่เจ็ดก็คือผู้ป่วยที่มีความวิตกกังวลสูงมากนะครับ มีความต้องการส่วนตัวเนี่ยนะครับว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ยเพื่อความสบายใจขอตัดเต้านมออกจะดีกว่านะครับ กรณีเช่นนี้เนี่ยก็อย่าฝืนเก็บนะครับ บางทีหมอเชียร์ให้เก็บก็บอกคุณหมอไปว่าดิฉันสบายใจที่จะตัดเต้านมมากกว่า กรณีสุดท้ายก็คือผู้ป่วยที่มียีนผิดปกตินะครับ เช่นยีน บี อาร์ ซี เอ ยีน พาว บี ทู ยีน เอ ที เอ็ม เป็นต้นนะครับ เพราะว่ากลุ่มที่เคยตรวจยีนหรือว่ามีประวัติครอบครัวที่มียีนผิดปกติทางพันธุกรรมเนี่ยบางครั้งการเก็บเต้านมก็จะมีความเสี่ยงต่อทั้งเต้านมข้างเดียวกันด้วยนะครับ แล้วก็ในบางกรณีหมอจะแนะนำให้ตัดเต้านมทั้งสองข้างซะด้วยซ้ำนะครับ หากท่านหรือคนใกล้ตัวอยู่ระหว่างการตัดสินใจ ว่าจะเก็บเต้านมหรือตัดเต้านมชมคลิปนี้ของหมอแล้ว ก็น่าจะได้ไอเดียเพิ่มขึ้นนะครับสำหรับผู้ที่มีญาติมิตรที่กำลังเพิ่งวินิจฉัยว่าเป็นมะเร็งเต้านม ก็สามารถที่จะส่งคลิปนี้หรือแชร์คลิปนี้ให้กับท่านนั้นได้ดูด้วยนะครับ เพื่อเป็นไอเดียว่ากรณีเช่นนี้ไม่ควรที่จะเก็บเต้านม หากท่านคิดว่าเนื้อหานี้มีประโยชน์สามารถกดติดตามหมอได้นะครับ ทาง YouTube TikTok Facebook รักษามะเร็งกับหมอชวลิตนะครับ ท่านที่อยากจะมาปรึกษาหมอสามารถมาได้ที่สาขารังสีรักษาและมะเร็งวิทยาโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ โรงพยาบาลเมดพาร์คและโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ